ตอน 1.2 ก็ไม่ถึงกับร้ายแรงอะไรหรอกเล็ก ปกติคำนวณนะเวลามันจะไปไหนมันก็จะเอาพระหลวงพ่อทวดไป แต่นี่มันถึงกับเอาพระขุนแผน แสดงว่ามันต้องระแวดระวังอะไรแน่ๆเลย เพราะพระขุนแผนน่ะใช้ในทางเมตตามหานิยม โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับพ่อ ผมไม่ยักรู้มาก่อนเลย จริงๆนะพ่อเล็ก ทำไปเล่นไปกับเรื่องแบบนี้ คำนวณมันเคยเรียนวิชาพวกนี้มาเมื่อสมัยเด็กๆนะ พ่อเองก็เรียน หยามมันก็เรียนเหมือนกันใช่ไหมวะ ว่าแล้วคุณพ่อก็หันมาทางสยาม สยามพยักหน้าและเล่าให้พี่เล็กฟังต่อว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เข้าไปป่ากับไอ้นวลมันอะ ผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งทางเหนือแหละ มีคนถูกผีเข้า ไอ้นวลนะมันก็เข้าไปช่วยเขานะ เราเองยังไม่กล้าขนาดมันเลยว่ะ ดีไม่ดีจะเข้าตัวซวยก็ได้ คำนวณเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ยักกันรู้เลยแฮะ พี่เล็กคลาง แต่อย่าเห็นเป็นเรื่องเล่นไปนะพ่อเล็ก ถึงไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เชียว เรื่องแบบเนี้ยเสร็จไปหลายรายแล้วนะ คุณพ่อเตือนพี่เล็กด้วยความหวังดี แล้วเนี่ยจะเอายังไงต่อเล็ก สยามถาม ก็ถ้าคำนวณมันไปแล้วก็คงต้องรอมันโทรกลับมาอย่างเดียวแหละครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมกลับเลยดีกว่า เออ โชคดี ไว้ว่างๆมานั่งคุยนั่งเล่นกันอีกนะ ครับ พี่เล็กรับคำแล้วเดินออกมาโดยมีสยามเดินออกมาส่งถึงหน้าประตู ขากลับพี่เล็กขึ้นรถด้วยความหัวเสียนิดหน่อย ที่อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกล แต่ก็เสียเที่ยวจนได้ ขณะที่รถติด พี่เล็กก็คิดถึงเรื่องนี้อย่างงงๆ แสดงว่าต้องมีอะไรรีบด่วนแน่ๆ ถึงกับทำให้ตานับไม่รอคุยและตกลงกับพี่เล็กเสียก่อน กลับตัดสินใจผุนผันเดินทางไปกาญจนบุรีทันที พี่เล็กนั่งคิดมาตลอดทางแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร สุดท้ายก็สรุปได้แต่ว่าเรื่องทุกเรื่องจะรู้ก็ต่อเมื่อตานับโทรกลับมาแล้วเล่าให้ฟังเท่านั้น ที่บ้านผมวันนี้มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากันหลายคน เพราะเราตัดสินใจจะไปเที่ยวกันอีก หลังจากที่ครั้งหลังสุด ชวนกันไปลพบุรี แล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันอีกเลย เอกตั้มต่องช้อนป้องมากันตั้งแต่เช้า พี่อ้อมก็ตามมา ทุกคนนั่งคุยกันกลางสนาม พอเที่ยงเศรษฐาพี่ชายของตั้มก็มา ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันจะขาดก็พี่เล็กกับบ๊อบเท่านั้นแหละ เฮ้ยเอก หยิบเหยือกน้ำแดงให้หน่อยเว้ย ตั้มตะโกนบอกเอก เฮ้ยเฮ้ยตั้ม เอ็งก็หยุดกินบ้างสิวะ ตั้งแต่มาเนี่ยข้าเห็นเอ็งกินไม่หยุดปากเลยว่ะ ต๋องบอกตั้มพลางหยิบขนมปังกรอบใส่ปาก แล้วก็เคี้ยวตุ้ยๆ เอ็งเงียบไปเลยไว้ต๋อง ว่าแต่ไอ้ตั้มมัน เอ็งก็เหมือนมันนั่นแหละวะ แป๊ะบ่น พลางยกน้ำแดงขึ้นดื่ม ผมเดินออกมาจากในครัวพลางตะโกนให้ต้อกับเศรษฐาเอาข้าวเกรียบปากหม้อที่ซื้อออกมาเลี้ยงกันอีก ยังไม่ทันจะพ้นครัวก็นึกได้ว่าลืมเหยือกน้ำเย็นเอาไว้ เลยให้ป้องช่วยหยิบตามออกมาด้วย